สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาพาทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะจาก Liveworksheets นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ นักเรียนดูที่ลิงก์ที่ครูส่งให้ก่อนนะคะพอเห็นลิงก์ที่ครูส่งให้ครูบอกว่าทำแบบฝึกหัดจากลิงก์ที่ครูส่งให้ กด ที่ลิงก์ที่ครูส่งให้เลยนะคะ หลังจากนักเรียนกดที่ลิงก์ที่ครูส่งให้แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างใบงานหรือแบบฝึกหัด แต่ละเรื่องขึ้นมานะคะว่าให้ทำเรื่องไหน ตอนนี้ อยู่ในเรื่องของ my body my body ก็คือร่างกายของฉันนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานชิ้นนี้ โดยหน้าต่างทุกคนก็จะได้หน้าต่างมาเหมือนครู ตัวอย่างนี้ครูใช้เปิดจากมือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือนักเรียนสามารถทำจากโทรศัพท์มือถือหรือจากคอมโน้ตบุ๊กได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าของใครเห็นเป็นจอเล็ก นักเรียนสามารถใช้นิ้วซูมขยายได้ เหมือนที่เราทัชสกรีนจากหน้าจอปกติทั่วไปเลยนะคะ ซูมเข้าซูมออก เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ขยับขึ้นข้างบนข้างล่าง อันนี้คือได้หมดตามที่เรา สัมผัสที่หน้าจอนะคะอ่ะหลังจากนี้สิ่งแรกที่เราจะทำใบงานนะคะ นักเรียนต้องกำกับความเป็นเจ้าของคืออะไรก็ต้องใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยเนาะ คราวนี้นักเรียนเห็นไหมคะ ข้างบนที่ครูเขียนบอกว่า name แล้วจะมีกรอบถ้ามองไม่เห็นครูขออนุญาตซูมเข้ามานะคะ เนี่ยแล้วจะมีกรอบถ้าเป็นกรอบตัวนี้แสดงว่านักเรียนต้อง พิมพ์ชื่อหรือกรอกชื่อ เอ๊ะ จะกรอกยังไงเอ่ย งั้นเรามาดูกันค่ะ เป็นกรอบแบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนทัชสกรีนก็คือจิ้มลงไปที่กรอบข้อความ ส่วนไหนก็ได้จิ้มลงไปเลยก็จะขึ้นเป็นกรอบ ขอบสีฟ้าๆใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้น cursor มา แสดงว่าเราสามารถพิมพ์ได้ แล้วให้นักเรียนพิมพ์ชื่อของนักเรียนลงไปภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะครูก็จะพิมพ์ชื่อครู อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ครูก็จะพิมพ์ชื่อลงไป นามสกุลด้วย หลังจากพิมพ์ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเลือกที่คำว่าเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะโชว์ชื่อของเราที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็มาใส่ที่ห้อง class ตรงนี้ก็คือห้องคลิกไปเลยจิ้มไป แล้วก็บอกว่าเป็นป 4ทับ4ทับอะไรใส่ลงไปสมมติว่าครูอยู่4ทับ5นะคะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นเหมือนเดิม no number อันนี้คือเลขที่นะคะพอใส่เลขที่แล้ว อย่างเช่นหนูก็กดแล้วก็พิมพ์เลขที่ของเราทำเหมือนเดิมเลย อ่ะหลังจากเสร็จแล้วนะคะ มาอ่านคำชี้แจงเขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์ส่วนต่างๆของร่างกาย โดยลากคำศัพท์วางในกรอบให้ถูกต้องเขามีคำศัพท์ให้พวกเราอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ มีคำศัพท์ทั้งหมดกี่คำเอ่ยคือ 10 คำด้วยกัน ให้นักเรียนดึงคำศัพท์เนี้ยที่อยู่ข้างล่าง มาใส่ในกรอบให้ถูกต้องใช่ไหมคะ อย่างเช่น มาดูคำแรก mouth คืออะไร ยกตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ mouth สมมติว่าเป็นปากอ่ะ หนูก็ลากขึ้นไปหาคำศัพท์คำนั้นสมมตินะคะ อันที่สองลากไป หลังจากได้คำศัพท์แล้วนักเรียนต้องลากไปให้ครบทุกคำนะคะ ถึงจะมาประมวลผลเป็นคะแนน แต่ถ้าไม่ครบทุกคำคะแนนที่ได้ก็จะได้เท่ากับแค่คำที่นักเรียนตอบไปนะคะ หลังจากตอบเสร็จแล้วลากขึ้นไปจนครบแล้วเห็นไหมล่ะ ง่ายมากใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย เราเห็นคำว่า finish ครูซูมให้ดูข้างล่างเนี่ย finish สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ คือว่าเสร็จสิ้นเพื่อที่จะส่งงานให้ครู หลังจากกดเสร็จแล้วจะขึ้นกล่องข้อความมา เดี๋ยวครูซูมให้ดูนะคะ ขึ้นกล่องข้อความมาเขาบอกว่า ทางซ้าย check my answers ก็คือดูคำตอบมาฝั่งขวา ส่งคำตอบส่งใบงานเนี้ยกลับมาหาครู จะเป็นการส่งแบบอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นครูให้นักเรียนทำแบบ On line นักเรียนก็ต้องส่งงานครูกลับมาแบบ On line โดยการให้นักเรียนเลือกที่ email answers to my teacher คลิกไปเลย หลังจากจิ้มลงไปแล้ว ก็จะขึ้นข้อความมาเพื่อที่จะให้เรากรอกรายละเอียดของเรานะคะ เห็นกรอบแรก บอกว่า enter your full name ก็คือให้นักเรียนใส่ชื่อของนักเรียนนะคะ ชื่อนามสกุลจากที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้ในของใบงาน เราก็มาพิมพ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครูก็จะพิมพ์ชื่อเหมือนเดิมที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะคะหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นเหมือนเดิม มากรอบที่ 2 กรอบที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนใส่ห้องว่าเราอยู่ห้องไหนป 4/5 สมมติครูอยู่ป 4/5 นะคะ เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้น มากรอบที่ 3 เขาบอกว่า school subject อันนี้คือวิชาอะไร วิชาที่เราเรียนนะคะ ดังนั้นดูว่าใบงานที่ครูให้ทำเป็นของวิชาอะไร ตัวอย่างนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องใส่คำว่าวิชาภาษาอังกฤษพิมพ์ลงไปภาษาอังกฤษลงไปต้องดูว่าเป็นวิชาไหนนะคะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นเหมือนเดิมสุดท้ายสำคัญงานจะมาถึงครูหรือไม่ อยู่ที่สุดท้ายแล้วค่ะ กรอบสุดท้ายเนี้ยเขาบอกว่า enter your teacher's email or key code เขาบอกว่าให้นักเรียนใส่อีเมลหรือโค้ดเพื่อที่จะส่งงานมาที่ครู เมลหรือโค้ดนี้ไม่ใช่เมลของนักเรียนนะลูกจะเป็นเมลของครูที่จะส่งงานเข้ามาหาเมลของครูหรือใส่รหัส ดังนั้นครูจะให้นักเรียนใส่รหัสเป็นรหัสที่ครูบอกนักเรียนไว้ทุกครั้งเวลาเราทำงานที่จะส่งงานมาหาครูนะคะ ให้นักเรียนใส่รหัสนี้เสมอ คลิกลงไปเหมือนเดิม จะเป็นรหัสพิมพ์ไปเลย 34 P Z D J E ต่อด้วย 07 แล้วก็ FA เราจะใส่ด้วยรหัส 34 PZDJE 07 แล้วก็ FA นะคะ หลังจากที่นักเรียนใส่รหัสเสร็จแล้ว สุดท้าย send ตรงนี้ก็คือคำว่าส่ง นักเรียนต้องกดส่งด้วยเพื่อที่จะงานมาถึงครู กด send มันก็จะขึ้นกล่องหน้าต่างขึ้นมาบอกว่า คุณได้ส่งคำตอบหรือคุณได้ส่งใบงานของคุณมาไปถึงคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดตกลงได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้น พอเสร็จสิ้นเป็นขึ้นหน้าใหญ่นักเรียนลองซูมดูหน้าเล็กซิ เห็นไหมคะ แล้วมันจะขึ้นคะแนนให้เรา อันนี้คือหมายว่าครูตรวจให้เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นนักเรียนก็จะรู้เลยว่านักเรียนถูกกี่คำหรือผิดกี่คำ แล้วการสังเกตว่าถูกหรือผิด ถ้าคำตอบที่เราใส่ลงไป กรอบไหนขึ้นขอบสีเขียวแสดงว่าคำตอบถูก แต่ถ้ากรอบไหนขึ้นสีแดงแสดงว่าคำตอบผิด นักเรียนจะส่งครูแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อหนึ่งใบงานนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนักเรียนก็กดออกได้ปกติเลย อ่ะ ใครที่ส่งงานครูแล้ว เดี๋ยวครูจะพามาเช็คดูว่ามีใครที่ส่งงานครูแล้วนะคะ ก็จะมาเข้าดู นี่ก็จะแจ้งเตือนมาทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ มันก็จะไล่ลำดับมาว่า มีใครส่งงานครูแล้วบ้าง ก็จะบอกชื่อเลยว่า ชื่ออะไร อยู่ชั้น อยู่ห้องไหนนะคะ แล้วได้คะแนนเท่าไหร่เนาะ อ่ะ จะบอกมาหมดเลยว่า อยู่ห้องไหน ส่งวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะคะ อ่ะสำหรับคราวนี้นักเรียนดูวิธีการทำจบแล้ว ให้นักเรียนทุกคนไปทำใบงานเพื่อส่งครูได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ